ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันทั้งวันลุ้นหวยวันที่ 16 สิงหานะครับ ทั้งวันลุ้นหวยแล้วก็ลุ้นนายกคนใหม่นะครับ อันนี้ก็สดๆร้อนๆนะครับ เป็นที่ประจักษ์แล้วนะครับว่าคุณอุ๊งอิ๊ง เห็นชอบให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ได้คะแนน เห็นชอบ 200 ไม่แน่ใจนะครับ 300 หรือว่า 319 คะแนนนะครับ 319 คะแนน ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ก็ ยินดีกับ เพื่อนๆเกษตรกรแล้วก็ ความเชื่อมั่นของทุกๆฝ่ายในประเทศไทยนะครับ ที่เห็น ภาพการเมืองในวันสองวันที่ผ่านมา ตั้งแต่ยุบพรรคก้าวไกล วันที่ 7 สิงหาวันที่ 14 สิงหา แล้วก็มาวันนี้วันที่ 16 นะครับ ก็ โล่งใจไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับ ว่าเราจะได้นายกคนใหม่เป็นคุณอุ๊งอิ๊งนะครับ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็ อย่างน้อยๆก็ประเทศไทยก็มีผู้นำนะครับ มีผู้นำแล้ว ถึงจะ ดีหรือไม่ดีมีเกียรติมีศักดิ์ศรีลดค่าน้ำค่าไฟหรือยังไงดิจิตอลวอลเล็ต จะได้หรือไม่ได้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่เราก็สบายใจแล้วว่าเราไม่มีการข้ามขั้วอำนาจกันใดๆอีกนะครับ ส่วนผมวิเคราะห์ก็ ดิจิตอลวอลเล็ตก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ทำแล้วก็ทำจนสำเร็จ ผมว่า 95% สำหรับความคิดส่วนตัวผมนะ แล้วก็ยินดีกับเกษตรกรด้วยนะครับว่า ถ้าเศรษฐกิจดีเราก็ต้องไม่ต้องเทขายวัวควายอีกแล้วนะครับ จะไม่ต้องเทขายวัวควาย ยกคงยกคอกแล้วนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีเรา เลี้ยงดูแลฟูมฟัก พัฒนาสายพันธุ์วัวควายเราให้เป็นที่ น่าพอใจได้ไม่ยากนะครับ ยินดีด้วยนะครับ ต่อไปถ้าเศรษฐกิจไทยดีแล้ว ดิจิตอล วอลเล็ตเนี่ยออก คนก็จะมีงานทำมากขึ้น จะมีการจ้างงาน จะมีเงินใช้ เศรษฐกิจมันก็จะดีขึ้นถึงมันจะแค่ 6 เดือนหรือจะยังไงก็ รัฐบาลต้องหาวิธีกระตุ้นให้มันตลอดรอดฝั่งไปได้นะครับ ไม่ใช่แค่ 6 เดือนหายไปแล้วก็หายไปเลยนะครับดิจิตอลวอลเล็ตถ้าได้ดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็ ทุกคนมีกำลังซื้อ ก็ แล้วแต่ใครจะ มีขันตักน้ำใบใหญ่ มีถัง มีตุ่มมังกร โอ่งมังกร มี โอ่งแดงนะครับ จะตักตวงเอา เงินที่หมุนเวียนดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ย ก็แล้วแต่ความสามารถใครนะครับ ที่จะตักตวงเอาได้มากได้น้อยนะครับ ผมมั่นใจว่า ดำเนินโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอ่ะ 95% แน่นอน อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ แต่ก็ ไม่ได้ไม่ก็เผื่อใจไว้อยู่ 5% นะครับ แต่ก็ ฟังหูไว้หูนะครับ เช่นเดิมนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะครับ อันนี้ก็ ไม่มีความตึงเครียดแล้วนะครับ ก็สรุปง่ายๆ ก็คือมาเรื่องวัวของเราก็คือ เราได้นายกคนใหม่ ดิจิตอลวอลเล็ตก็อาจจะไปได้ ตาม roadmap ของเขา ส่วนราคาวัวของเราก็ จะไม่มีใครเอาวัวควายออกมาขายแล้ววัวควายไม่เอาออกมาขายวัวควายก็จะแพงนะครับ ส่วนเพื่อนผมที่เป็นนายฮ้อยก็ตุนไว้ มีเงินอยู่แค่ไม่ ประมาณ5-6-7 แสนอะ ไม่ถึงอะ500,000กว่าบาทอะ สามารถตุนควายได้50-60ตัวแล้วอะเกือบ60ตัวแล้วอะ ตุนไว้อะไม่ได้เอาไปขายที่ตลาดนะครับ ไปดูที่คอกเขา เขาว่าเอ้าทำไมเอามาตุนไว้เยอะจังเลย ก็ช่วงนี้ มีฟางมีอะไรมีใบคงใบข้าวก็ ซื้อเก็บไว้ก่อน เพื่อมันก็บอกว่า เผื่อคนได้เงินดิจิตอลแล้วก็เศรษฐกิจดีแล้วก็ กลัวว่าจะซื้อไม่ได้ เพราะว่าจะไม่มีใครเอาวัวควายออกมาซื้อมันก็วิเคราะห์ ได้ถูกต้องนะแต่ว่าผมก็ไม่น่าจะเอาความลับของ <laughs> เพื่อนนายฮ้อยของมาพูดหรอกนะครับ มันดูแบบ น่าเกลียดมันคือ เส้นทางของเขาเนาะบางทีมันก็พูดมากไม่ได้เนาะแต่ก็โอ้หลวมตัวพูดไปแล้วก็ แล้วแต่วิจารณญาณของเพื่อนๆนะครับ ถ้า ผมพูดมันมีเหตุผลหรือไม่มีเหตุผลยังไงก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับสำหรับ เราได้นายกอุ๊งอิ๊ง มีเกียรติมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีกินมีใช้ไปพร้อมๆกันนะครับค่าน้ำค่าไฟลดทันทีนะครับคนที่31นะครับได้แล้วนะครับความอุ่นใจของเกษตรกร ชาวไทยที่เลี้ยงวัวควายนะครับก็อุ่นใจขึ้นนะครับอย่างน้อยๆเราก็มีนายกแล้วนะครับมีนายกแล้ว แล้วก็ อาจจะผลักดัน 90% 95% นะผมมั่นใจเลยว่า นายกอุ๊งอิ๊งอ่ะ ที่สดๆร้อนๆวันนี้คือวันหวยออกนี่แหละเป็นวันที่ ทั้งหวยออก เพื่อไทยด้วย ทั้งเราเกษตรกรด้วยนะครับที่ได้ นายกคนใหม่นะครับ ก็ดีใจกับเกษตรกรด้วยนะครับเราจะได้เชื่อมั่นไปอีกในระดับหนึ่งนะครับว่าเศรษฐกิจไทยอย่างน้อยก็มีผู้นำที่ไม่ข้ามขั้วไม่ เดินขบวนไม่มีความวุ่นวายอีกนะครับเพราะว่าการที่จะออกแต่นโยบาย ดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็โครงการอื่นไม่ออกแบบนี้มันก็ทำให้เรา เศรษฐกิจเราดองเหมือนผักดองเหมือนผลไม้ดองไม่ไปไหนเลยนะครับ แย่มากเลยเกษตรกรจำใจต้องขายวัวควายออกมา บางคนก็ขายยกคอกยกอะไรนะครับ ออกมาทำให้ ผมมั่นใจได้เลยครับว่าในชุมชนผมเนี่ย ปีที่แล้วนะคนเลี้ยงวัวควายเยอะมากเลยนะครับ แล้ววัวควายหายหมดหายเยอะเลยนะครับ มีไม่เยอะแล้วก็บางคนก็ถึงกับเลิกเลี้ยงไปเลยมีเยอะนะครับ ประมาณหายไปประมาณครึ่งต่อครึ่งเลย ดังนั้น มีโอกาสที่วัวควายจะราคาแพงเนี่ย 100% นะครับ ไม่นานครับ ถ้าโครงการดิจิตอลออกเมื่อไหร่นะวัวควายแพงทันที เพราะไม่มีใครเอาวัวควายออกมาขายแน่นอนนะครับ แล้วเป็นผลดียังไงกับ คนที่อยากเลี้ยงนะครับ ช่วงนี้พยายามหาเงินมาซื้อไว้เลยนะครับ ช่วงนี้นะตามตลาดนัดนะ คนลำบากมากเลย ขายวัวสวยๆออกไปอยู่ตามตลาดนัดสวยมากเลยนะครับ ถ้าช่วงที่วัวควายแพงนะครับ น้อยมากเลยนะครับ ที่วัวควายมันจะออกไปอยู่สู่ตลาดที่เป็นวัวควายที่ดีอ่ะที่แบบน้อย ถ้ามีก็แพงมากๆเลยที่วัวที่มีคุณภาพนะครับ แต่ช่วงนี้วัวที่มีคุณภาพวัวที่ดีมากอ่ะ จะหลุดไปอยู่ที่ตลาดอะเยอะมากเลยนะครับ แต่ผมไม่ไหวแล้ว ผมจะพัฒนาแค่3แม่นี้ เนี่ย แม่นี้แล้วก็แม่ลูกแค่แม่ลูกแค่นี้ก็คือจะ พัฒนา เอาในข้อของตัวเองให้เราผสมหลอดไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ตามที่เราต้องการนี่แหละครับ เพราะว่าผมไม่ชอบ วัวคัดเข้ามาใหม่แล้วชอบรังแกกันนะครับ รังแกกันแน่นอน แล้วก็ โอ้เนี่ยก็เชื่องอ่ะ ก็ถึงได้คัดไว้นะครับ มีเป็นเกือบ20ตัวนะครับ ก็แบ่งให้ญาติไปเลี้ยงบ้าง แล้วก็ขายให้ญาติไปเลี้ยงบ้างนะครับ ช่วงนั้นก็ยังไม่แพงไม่ถูกมาก ก็ยังแบ่งให้ญาติไปเลี้ยงบ้างนะครับ ก็เหลือแค่6ตัวนะครับ แต่ลูกชายเขา ไปท่องเที่ยวที่ไหนไม่รู้นะครับ ไม่ได้มัดไว้ ก็ไปตามภาษาเขา เหลือ6ตัวนะครับ แม่ลูกอันนั้นก็แม่ลูก นี่ท้องหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ไอ้แม่ตัวนี้ก็ จะคลอดแล้ว เนี่ย กำหนดคลอดวันที่10เดือนหน้านะครับ นี่นมก็ทางๆแปลกๆแล้วแต่ยังไม่ถ่างมากนะครับ นี่ลูกสาวเขาก็9 10 11 12 13 14ยังไม่ถึง14เดือนนะครับ ประมาณ14-15เดือนนะครับ นี่วัวใช้14-15เดือนนะครับ นี่ ก็14-15เดือนก็ ชาลาเล่ก็ ยอมรับว่าเป็นสัตว์แล้วนะครับ เป็นสัตว์แล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ชัดเจนเลยก็เลยยังไม่ผสมนะครับ รอให้เขาเป็นสาวกว่านี้หน่อยว่าน่าจะประมาณเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ น่าจะได้ผสมสำหรับลูกเขาอันนี้แม่เขาก็กำหนดคลอด นะครับนี่ก็ เครื่องบดหญ้า ไม่ได้ เสีย ก็เลยให้กินทั้งท่อนไปเลย ตัดให้กินทั้งท่อนไปเลยนะครับ นี่ ก็เลี้ยงง่ายๆครับ ช่วงนี้ก็ไม่มีใครแย่งหญ้าเลยโอ้โหหญ้าที่อยู่ตามคันนาสวยมากทั้งสวยทั้งแก่ วัวกินนิดเดียวอิ่มเลยนะครับ อิ่มเลย นี่ก็เหลือบเยอะมากเลย เดี๋ยวต้องจุดไฟให้เขาสักหน่อยนึง นะครับ อันนี้ก็ยินดีด้วยนะครับ เราได้นายกคนใหม่แล้ว แล้วก็เศรษฐกิจจะดี พอเศรษฐกิจจะดีนะครับ ชาวบ้านก็จะไม่เอาวัวควายออกมาขายแล้ว พอสินค้าวัวควายที่เข้าสู่ตลาด นัดวัวควายนะครับ มันน้อยลงนะครับ ราคาก็จะแพงขึ้นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ ผมก็สรุปได้ง่าย ๆ ก็คือ ถ้า เราได้รัฐบาลเพื่อไทยก็คือนายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ ก็อาจจะสานต่อ ดิจิทัลวอลเล็ตให้สำเร็จลุล่วงได้ ถ้าสำเร็จลุล่วงได้ก็ชาวบ้านชาวเมืองก็มีเงินซื้อ กำลังซื้อมากขึ้นนะครับ แล้วก็เศรษฐกิจก็จะดีขึ้นภายในระยะเวลาในการดำเนินโครงการเนี่ย6 เดือนอย่างน้อยๆมันก็จะพอให้เราถูๆไถๆไปได้ มากพอสมควรนะครับ ถึงอาจจะบางคนอาจจะตั้งตัวได้ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าเราคิดดีๆนะครับ ดังนั้นก็ ยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับ เศรษฐกิจไทยกำลังจะดี พอดีไม่มีใครเทวัวออกมาขายแน่นอนนะครับ ผมเห็นตลอดเลยนะครับ ถ้าเศรษฐกิจไม่ดีวัวควายล้นตลาดทุกปีเลยนะทุกรอบเลยนะครับ ที่ถูก อันนี้คือแนวคิดของผมเองแนวคิดของผมนะครับ ถ้าเศรษฐกิจดีวัวควายเนี่ย จะไม่ถูกขายทอดตลาดออกไปมากนะครับ แล้วก็สินค้ามันอยู่ในตลาดนัดวัวควายน้อยราคาก็จะแพงขึ้นเองนะครับ อันนี้เป็นกลไกง่ายๆนะครับ ที่ผมสังเกตเลยในหลายรอบที่มันถูกนะครับ อันนี้ก็ ข่าวอัปเดตข่าวสดๆร้อนๆนะครับ เรา ดีใจด้วยนะครับ ที่เราได้นายก ที่มาจากเพื่อไทยแล้วก็ดำเนินการโครงการ ดิจิตอลวอลเล็ตแน่นอนนะครับ อันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ